ปรีชาพลประณามรัฐบาลหลงอำนาจ คิดร้ายกับประชาชน อำมหิตไร้มนุษยธรรม ปรีชาพลประณามรัฐบาลสลายการชุมนุมที่สงบ ปราศจากอาวุธ ฉะหลงอำนาจ คิดร้ายกับประชาชน อำมหิตไร้มนุษยธรรม วันที่ 17 ตุลาคม ร้อยโทปรีชาพลพงษ์พานิช อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติ ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงการสลายการชุมนุมกลุ่มคณะราษฎร เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมว่า ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ทำให้เศร้าและปวดหัวใจเหลือเกิน ผู้ชุมนุมจะมาด้วยข้อเรียกร้อง หรือเหตุผลใดก็ตาม แต่พวกเขาคือคนไทย นี่หรือคือสิ่งที่มนุษย์กระทำต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครั้งนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่มีนักเรียนนักศึกษาและปัญญาชน ซึ่งเป็นพลังบริสุทธิ์ออกมาร่วมอย่างมากมาย ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมต่างมาอย่างสงบ สันติ ปราศจากอาวุธ และไม่มีทีท่าว่าจะก่อเหตุหรือสร้างความรุนแรงเสียหายต่อทรัพย์สินหรือเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ผมจะไม่ประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเชื่อว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรือภาคภูมิใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ผมขอประณามรัฐบาลในฐานะผู้มีอำนาจและสั่งการให้เกิดเหตุการณ์กระทำต่อประชาชนคนไทยด้วยกันเช่นนี้ ไม่อยากเชื่อว่านี่คือการตัดสินใจของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลที่กล่าวอ้างว่ามีความชอบธรรมมาจากเสียงของประชาชน วินาทีที่พวกคุณคิดร้ายต่อประชาชน มันเกินคำว่าไร้มนุษยธรรม พวกคุณหลงระเริงในอำนาจ และได้กลายเป็นรัฐบาลทรราชโดยสมบูรณ์แบบไปแล้ว ขอฝากถึงเพื่อนนักการเมืองที่ยังพอมีจิตสำนึก เห็นภาพแบบนี้แล้วไม่สะเทือนใจกันบ้างหรือ ขอให้ตั้งสติและไตร่ตรองให้ดี ว่าคุณควรจะสนับสนุนคนใจร้ายอำมหิตแบบนี้ ให้คนบาปกลุ่มนี้กระทำต่อประชาชนผู้มีบุญคุณกับพวกคุณต่อไปอีกหรือไม่ เพราะผมเชื่อว่านี่จะไม่ใช่ครั้งเดียวหรือครั้งสุดท้าย ถ้าคิดว่าการกระทำที่รุนแรงต่อประชาชนมือเปล่านั้นถูกต้อง ชอบธรรมแล้ว ผมคิดว่าคุณไม่มีประชาชนอยู่ในหัวใจ ร้อยโทปรีชาพลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ